สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Sanyo นะครับ นี่คือ Sanyo Projector PLC-XW300 นะครับ เรามาดูสเปคของเจ้าเครื่องนี้กันนะครับ Sanyo PLC-XW300 นะครับ เปิดตัวมาที่ราคา ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับสำหรับสเปคของ Sanyo PLC-XW300 ตัวนี้นะครับ ความสว่าง สามพัน ลูเมนครับ Contrast Ratio ห้าร้อย ต่อ หนึ่ง นะครับ เป็น สาม แอล ซี ดี นะครับ ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่ คูณ เจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า เอ็กซ์ จี เอ นะครับ ในส่วนของ Aspect Ratio นะครับ สี่ส่วนสาม นะครับ หรือ สิบหกส่วนเก้า ก็ได้เช่นกันนะครับ ผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรอบๆตัวเครื่องกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็สวยงามทีเดียวนะครับ ผู้ชมครับสำหรับ Sanyo ตัวนี้นะครับ มาดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับ ซึ่งผมต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของช่องต่อทางด้านหลังนะครับ ก็จะมีช่องต่อ Audio in Audio out แล้วก็สีเหลืองๆก็คือวิดีโอนะครับสำหรับต่อเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับ แล้วที่ผมต่ออยู่นี้ก็คือ วี จี เอ นะครับ ช่องต่อคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ ต่อด้วย วี จี เอ แล้วก็แปลงเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ กันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ สภาพเครื่องนี้สวยงามทีเดียวครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดได้ไปนี่ก็สุดยอดแล้วครับ เนื่องจากว่าสภาพเครื่องนี้สวยงามแล้วก็แสงแจ่มนะครับ คุณผู้ชมครับ ตัวนี้นะครับสำหรับชั่วโมงก็ใช้ได้ประมาณสัก ห้าพัน หรือว่า หกพัน ชั่วโมงนะครับ แต่ตัวนี้ก็ใช้ไปประมาณสักพันชั่วโมงได้นะครับ เหลือ สี่ห้าพัน ชั่วโมงนะครับ คุณผู้ชมครับเอาละครับ เดี๋ยวเมื่อพร้อมแล้วผมจะทำการเปิดเครื่องนะครับ ผมต่อกับเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์ยี่ห้อไฮมีเดียไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับคุณผู้ชม เอ่อ มาเปิดเครื่องโปรเจคเตอร์นะครับ เอาละครับ เปิดแล้วครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่ผมเปิดเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์แล้ว แล้วก็มีกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บแล้วนะครับ ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อทำการเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ผมฉายเข้ากำแพงนะครับคุณผู้ชมครับนู่นนะครับ ก็จะเห็นเป็นโลโก้นะครับขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นโลโก้แล้วมันก็จะเริ่มสว่างสว่างขึ้นนับ สิบห้า สิบสี่ สิบสาม นี่ครับ นี่นี่ก็คือเป็น อ่าเขาเรียกอะไรครับ เป็นแนวเป็นของเครื่อง Sanyo จะแบบนี้นะครับ จะนับเครื่องก่อนเปิดนะครับ จะนับตัวเลขก่อนเปิดเครื่องนะครับผู้ชมครับ ฉายได้จอใหญ่มากนะครับผู้ชมครับ เนื่องจากเป็น original มาจะเป็น สี่ส่วนสาม นะครับอ่ามาแล้วครับผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับฉายได้จอใหญ่ทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากครับคุณผู้ชมเอาละครับเดี๋ยวผมจะทำการ ทดสอบนะครับเปิดไฟล์ภาพยนตร์นะครับมาดูแสงก่อนนะครับผู้ชมครับดูลำแสงที่ พุ่งออกมานะครับของ Sanyo PLC-XW300 ความสว่าง สามพัน ลูเมนกันนะครับผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะทำการ เปิดเครื่องนะครับผู้ชมครับมาดูกันเลยนะครับเปิดเครื่องกันเลยครับว่า จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับมาเปิดเครื่องกันเลยนะครับ อ่ามาเปิดดูภาพยนตร์กันนะครับว่า อ่าดูเรื่องอะไรดีอ่าเรื่องบอดี้การ์ดหน้าหักนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ บอดี้การ์ดหน้าหักนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่า อ่ารีโมทผมทานหมดหรือเปล่าครับอ๋อไม่ครับติดอยู่นะครับ บอดี้การ์ดหน้าหักนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับว่า จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ อ่าเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์ก็จะช้านิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าผมต่อ ไวไฟ ไว้นะครับมาดูกันเลยครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดเครื่องแล้วนะครับ
ជាគេស្ទះចរាចរណ៍ ទៅ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ
ខ្ញុំចង់គេបន្តិចទៅ
บริการหน้าหักนะครับฉายได้ จอใหญ่ทีเดียวครับคุณผู้ชมครับดูครับคุณผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวผมจะไปปิดไฟนะครับอ่าแล้วครับผมเดินมาปิดไฟแล้วปุ๊บนี่ครับผมปิดไฟแล้วครับ อ่าดูครับคุณผู้ชมครับโอ้โหฉายได้จอใหญ่ทีเดียวครับนี่ฉายเข้ากำแพงเลยนะครับนี่ครับกำแพงบนที่นอนเลยครับ คุณผู้ชมดูกันแล้วกันนะครับว่า ความแจ่มความสว่างจะสว่างสักขนาดไหนนะครับดูครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดมากครับ นี่คือโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Sanyo นะครับ Sanyo โปรเจคเตอร์รุ่น PLC-XW300 นะครับความสว่าง สามพัน ลูเมนครับ ดูครับสุดยอดจริงๆครับตัวนี้ อือหือ สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับ อ่าดูครับ ดูครับคุณผู้ชมครับ อ่าสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ กำลังทดสอบบริการหน้าหักนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ โปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Sanyo รุ่น PLC-XW300 นะครับคุณผู้ชมครับความสว่าง สามพัน ลูเมนครับดูแสงครับแล้วก็ดูภาพที่ฉายออกไปนะครับฉายได้จอใหญ่ครับคุณผู้ชมครับดูนะครับโอ้โหจอใหญ่มากครับ นี่ครับสุดยอดจริงๆครับ นี่ฉายเข้ากำแพงเลยนะครับผมฉายกลางวันแล้วก็ฉายเข้ากำแพงเลยครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับตัวนี้ นี่ครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้โหสุดยอดครับ